สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับในช่วงเที่ยงๆเขากาสี มาพอกันเพื่อนอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาเซมาเบิ่งเลขตัวนี้ก็คือเด่นบนชนแล้วมาเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานั่นก็ชนหกนะครับตัวเดียวเนาะสามสูตรนะครับเป็นเลขสามสูตรนะครับเนาะ นะครับผมก็เป็นชุดนี้นะครับเนาะเลขชุดนี้เดินมาเง่าแล้วนะครับเดินยาวเดินยาวมากๆนะครับเดินหลายงวดนะครับหลายงวดสามสิบสอง สามสิบสามงวดนะครับเนาะนะครับในเลขทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งสามสูตรนี่แหละนะครับเนาะ นะครับ เดินยาวนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมากับไปที่ชนหกนะครับชนหก นะหกตัวเดียวก็มาหลักร้อยนะครับเนาะมาหลักร้อยนะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเบิ่งสถิติการเทียบจักหน่อยนะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับสถิติการเดินของตัวเลขนะครับ อันนี้เราก็สิเทียบมาประมาณนะครับเนาะ เราสิเทียบมาอยู่ประมาณหลัก สิบห้างวดนะครับตัวนี้เนาะนะครับ เอายี่สิบงวดนะครับเนาะยี่สิบงวด นะครับเราสิเทียบชนประมาณยี่สิบงวดนะครับสถิติเนาะนะครับเดินเลขเดินมาสามสิบสองงวดแล้วนะสามสิบสองนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสามเนาะนะครับการเทียบชนในเลขสูตรนี่มันจะมีเลขอยู่สามสูตรก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับเนาะนะครับ มันก็จะชนกันบางงวดมันก็จะผสมกันหมดนะครับเนาะจังงวดนี้มันก็ชนกันมาถึงสี่ตัวนะครับ นะครับมันชนกันมาสี่ตัวก็คือมันชนอย่างละสองสูตรตัวละสองสูตรนะครับสี่ตัวสาม แปด เก้า ศูนย์กามา สามศูนย์เนี่ยนะครับเนาะนะครับในเลขเด่นบนนะครับตัวนี้มาสองตัวนะครับจังในงวดต่อมาเนี่ยมันก็ชนกันสามสูตรตัวเดียวนะครับเนาะเราจะเอาตัวที่ชนเยอะที่สุดนะครับเนาะตัวที่ชนเยอะที่สุดนะครับตัวใดชนหลายกว่าโมที่สุดก็เอาตัวนั้นเพียงตัวเดียวนะครับเนาะนะครับก็จะเป็นสาม สามสูตรนะครับชนสามมานะครับเนาะกสิมาหลักหน่วยเลขสามมาหลักหน่วยเนาะ นะครับจังตัวนี้นะครับเนาะก็ชนกันสองสูตรนะครับสองกับสามชนสองสูตรอันนี้ก็ไม่ชนใครเลยนะครับเนาะก็สอง สามจับเอาสอง สามแล้วก็สองก็มาหลักหน่วย นะครับอันนี้คือกันนะครับเนาะนะครับสามสูตรนี่ก็ชนกันเลขสี่ชนสองสูตร สูตรที่สามนี่ก็ไม่ชนใครเลยนะครับ นะครับก็จับเอาเลขสี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวเด่นนะครับเนาะ กับสี่กับมาในหลักร้อยนะครับ ตัวนี้คือกันนะครับเนาะเราก็จะจับเอานะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นเลขหนึ่งนะครับเนาะชนสี่สูตรเลยหนึ่งก็มาในหลักสิบ นะครับแบบนี้นะครับเนาะก็สิมาเป็นแบบนี้สำหรับเลขในสูตรนี้นะครับเนาะก็จะชนกันนะครับเพราะสิเลือกเอาตัวที่ชนมากที่สุดนะครับนะครับเอาตัวที่ชนมากที่สุดเท่านั้นนะครับเนาะ คือเป็นเลขเด่นนะครับเนาะตัวอื่นจะมาหรือไม่มาก็ก็จังว่ากันแต่ว่าเอาตัวที่ชนมากที่สุด ก่อนนะครับเนาะนะครับ จังในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะนะครับในงวดล่าสุดนี้ก็ชนไปที่ตัวนี้นะครับหกมันชนสามสูตร หนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับส้มเบิร์นกับสิมีชนสองสูตรอยู่เข้ากับว่าเอาเอาเพียงตัวเดียวตัวที่ชนมากที่สุดคือเลขหกเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เลขหกตัวนี้ก็สิไปที่หลักร้อยเนาะนะครับ ไปที่หลักร้อยนะครับ ครับตัวนี้เนาะนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งในงวดนี้นะครับ ว่ามันสิออกมาเป็นรูปแบบใดสามสูตรนะครับเนาะนะครับสามสูตรตามที่เราได้จับให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะก็คือเป็นตัวนี้นะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับหนึ่ง สองตัวสอง สามตัวสาม ห้าตัวนะครับเอาไปที่สูตรที่หนึ่ง สอง สามเลยนะครับเนาะ นะครับไปที่สูตรสองตัวก่อนนะครับเนาะสูตรสองตัวก่อน นะครับสูตรสองตัวนี่นะครับเนาะ เดินนะครับเนาะสามสิบสองงวดผ่านนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสามนะครับเนาะ ก็เดินมาแบบนี้นะครับเนาะเลขสองตัวนี้นะครับก็จะมาร้อยสิบหน่วยเลยนะครับ มาร้อยสิบหน่วยมาสามหลักเลยเด้ตัวนี้นะครับมาสามหลักเลยนะครับเนาะก็เดินแบบนี้ละนะครับเนาะก็วิ่งสองตัวนะครับเนาะ ก็วิ่งสองตัวนี้นะครับเนาะก็มันจะเป็นเลขที่นะครับเนาะ เดินยาวเกินไปหรือเปล่านะครับเนาะนะครับมันจะเดินยาวเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่ามัน นะครับเนาะก็เดินมาถึงสามสิบงวดแล้วมันก็สิ ถือว่ามันก็สิหลายเกินไปนะครับเพราะว่ามันบ่หลุดเลยมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้ นะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วนะครับมันก็สามสิบสองงวดที่ผ่านมาก็ได้สามกับหกเลขหกก็มาหลักร้อยซะนะครับมาหลักร้อยซะนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วก็จะได้ไปที่แปดกับหนึ่งได้แปดกับหนึ่งนะครับการประมวลผลของเข้าเข้ากะนะครับเนาะทบทวนเมืองหลายรอบไปเลยนะครับเนาะใช้หลักหมื่นแปดครั้งนะครับแปดครั้งเอ้ยหลักแสนแปดครั้งนะครับหลักแสนตัวนี้นะครับเนาะแสนตัวนี้แปดครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับแปดครั้งนะครับหลักแสนแปดครั้ง นะครับหลักแสนแปดเทียก็สิบเป็นเลขสอง นะครับสองแปดสิบหกก็สิได้หก หกนะครับหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์สามครั้งก็ได้ได้ศูนย์นะครับแล้วก็หลักสิบล่างสองครั้งก็เลขหกนะครับหกหกเป็นสองนะ หลักพันก่อนนะครับ หลักพันก่อนนะนะครับ หลักหมื่นหลักพันก่อน หลักแสนแปดครั้งสองแปดสิบหกได้หกนะครับหลักหมื่นเลขศูนย์สามครั้งได้ศูนย์หลักพันเลขห้าได้ห้า นะครับหลักสิบล่างสองครั้งก็คือเลขหกสองเทียได้สอง นะครับแล้วก็สิบ ครั้งที่สองสิบครั้งที่สองก็เลขสี่ นะครับหน่วยครั้งที่สองสองครั้งก็เลขเจ็ดสองเทียเป็นสี่ นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขศูนย์ นะครับเลขศูนย์เนาะนะครับแล้วก็บวกเจ็ดคงที่นะครับตัวนี้นะครับเนาะก็จะบวกกันไปเลยนะครับ นะครับบวกกันก็จะเป็นหกบวกศูนย์เป็นศูนย์ หกบวกห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดก็จะเป็นแปดนะครับแปดบวกสามก็เป็นหนึ่งได้แปดกับหนึ่งเนาะได้แปดกับหนึ่งนะครับในตัวสูตรที่หนึ่งเนาะแปดกับหนึ่ง นะครับต่อไปเราจะไปเบิ่งสูตรที่สองนะครับสูตรสามตัวเนาะ นะครับในสูตรสามตัวสูตรนี้เดินมา ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ ยี่สิบเอ็ดงวด ตัวนี้เนาะยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ นะครับเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะเลขสามตัวก็เข้าร้อยสิบหน่วย นะครับเข้าร้อยสิบหน่วยนะครับตัวนี้แต่ว่าส่วนมากก็จะเข้าสิบกับหน่วยตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้นะครับทั้งยี่สิบงวดที่ผ่านมานี่มีแต่สิบกับหน่วยทั้งนั้นเลยนะครับ เข้าสิบหน่วยนะครับในเลขสองในเลขสามตัวนี้นะครับเข้าสิบหน่วย มีงวดล่าสุดนี่เท่านั้นที่เข้าหลักร้อยนะครับหลักร้อย ตอนนั้นจะเข้าสิบหน่วยทั้งหมดนะครับเนาะในงวดล่าสุดได้หกเจ็ดแปดไปหลักร้อยนะครับเนาะวันนี้ประมวลผลเราได้สามสี่ห้านะครับตำแหน่งที่เราประมวลผลกันนี่นะครับตามนี้นะครับ หลักแสนหลักหมื่นสามครั้งหลักสิบบนสามครั้งหน่วยหนึ่งร้อยสามบวกสี่เดินไปสามตัวนะครับเนี่ยตัวนี้เนาะนะครับ หลักหมื่นก็สิเป็นเลขศูนย์หลักหมื่นเลขศูนย์เลขศูนย์นะครับ หลักพันก็สิเป็นเลขห้าสามเทียนะครับห้าสามสิบห้าก็ได้ห้านะครับได้ห้านะครับหลักสิบสองครั้งก็คือเลขเก้าสองเทียเป็นแปดเป็นแปดนะครับเนาะ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขห้านะเลขห้า นะครับ หลักร้อยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งหนึ่งนะเลขหนึ่งนะครับ หลักสิบครั้งที่ เอาแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับบวกสี่คงที่เนาะ ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกแปดสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกสี่เป็นสามสามสี่ห้านะครับในสามสี่ห้าเนาะนะครับสำหรับในสูตรที่สองนะครับเนาะ สามสี่ห้านะครับต่อไปสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามก็สิเป็นสูตรห้าตัวนะครับ นะครับเนาะสูตรห้าตัว สูตรนี้ก็เดินมายี่สิบกว่างวดกันนะครับเนาะตัวนี้ เดินมาตั้งแต่เจ็ดสองเจ็ดนี่เนาะนะครับเดินยาวนะครับเดินยาวกว่าสูตรที่สองนะครับ เดินยาวกว่าสูตรที่สองนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้างวดนะครับตัวนี้แต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเข้าไปทั่วเลยนะครับไปทั่วเลยสูตรนี้ นะครับมั่วขนาดเลยนะครับนะ ไปร้อยสิบหน่วยเลยนะครับร้อยสิบหน่วยไปทั่วสารทิศเลยนะครับนี่นะครับเนาะ ไปมัดที่ประแดนเลยไปชั่วโมงตัวนี้เนาะนะครับ นะครับ แล้วงวดล่าสุดนี่ก็ไปที่ตัวนี้เลขหกเนาะเลขหกนะครับ มาที่หลักร้อย นะครับหลักร้อย มาตัวเดียวกันเลย นะครับในงวดที่ผ่านมาในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับเข้าประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะครับเนาะ ห้าหกหนึ่งสองสามนะครับตามนี้เลยนะครับประมวลผลเนาะห้าหกหนึ่งสองสาม นะครับหกศูนย์นะครับหก ศูนย์ นะครับแปดแปดก็เป็นหก ห้า นะครับเจ็ด นะครับ อันนี้หน่วยสองเนาะบวกหนึ่งนะครับนะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับก็บวกกันมาเลยหกบวกหกเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกห้านะครับหกบวกห้าตัวนี้เป็นหนึ่ง นะครับแล้วก็สองสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับได้ห้าหกหนึ่งสองสามเนาะนะครับ ห้าหกหนึ่งสองสามนะครับ นะครับเนาะก็สีแดงออกมาเป็นตัวนี้บานตัวที่มันชนนะครับเนาะ ตัวที่ชนมันจะมีอยู่สองตัวนะครับมีอยู่สามตัวชนสามตัวเนาะ นะครับก็เลขหนึ่งตัวนี้ก็จะชนสองตัวนะครับชนสองนะครับตัวที่ชนสามโมมีมิจะชนสองเนาะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลขสาม ตัวนี้ ก็เป็นเลขห้า ก็จะชนตัวนี้ นะครับก็จะได้ไปที่สามตัวนะครับวันนี้ชนสองสองสูตรนะครับหนึ่ง สามและ ห้าได้สามตัวนี่นะครับหนึ่ง สาม ห้าเนาะนะครับหนึ่ง สามและห้านะครับ หนึ่ง สาม ห้านะครับเพื่อนๆเนาะนะครับในตัวนี้ถ้าเป็นหนึ่ง สาม ห้านะครับแต่หนึ่ง สาม ห้าถ้าเป็นเลขเด่นหนึ่ง สาม ห้าถ้าเอามาเทียบนะครับ นะครับเอามาเทียบกับหลักสิบหลักหน่วยนะครับนะนะครับหนึ่ง สาม ห้า นะครับตัวนี้เนาะหนึ่ง เด่นนะครับหนึ่ง สาม ห้าเอ่ะหนึ่ง สาม ห้ากสิมีตัวที่ชนกสิมีตัวนี้เนาะ ครับมีหนึ่งนะครับนะก็จะมีหนึ่งตัวนี้ ชนหนึ่ง ตัวนี้เนาะชนหนึ่ง นะครับในหลักสิบชนหนึ่งในหลักหน่วยชนสามกับห้านะครับชนสามและห้า นะครับชนสาม และห้า หลักสิบชนตัวเดียวหลักหน่วยชนสองตัวนะครับก็จะเด่นไปที่สามและห้า หนึ่งในหลัก สิบนะครับมันก็ชนกันไปทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเป็นเลขเด่นเนาะตัวนี้เป็นเลขเด่นชนมาสองสูตรสามตัวนะครับสามตัวหนึ่ง สาม ห้า นะครับก็จะเป็นสามกับห้าในหลักหน่วย หนึ่งในหลักสิบนะครับเนาะสามกับห้าเนาะนะครับตัวนี้ชนแล้วมานะครับชนแล้วมานะครับนี่นะครับเนาะมันก็ หลายงวดแล้วนะครับเนาะ นะครับ เกินยี่สิบงวดนะครับเกินยี่สิบงวดชนสามสูตรเนาะ เราชนมาสามสูตรนะครับเกินยี่สิบงวด นะครับก็มาทุกงวดเลยล่ะมาทุกงวดทุกงวดนะครับเนาะ นะครับที่ทิมมาได้ก็ไม่ได้ทิมทุกทีนะครับเนาะนี่ นะครับก็ถ้าชนแล้วก็จะมาเลยนะครับชนแล้วก็จะมาเอาตัวที่ชน mark ตัวที่ชนหน่อยนะครับ mark ตัวที่มาที่ชนที่มาเนาะชนแล้วก็มาเพื่อมันชัดเจนวงสีแดงเราพอแต้มสีเข้าไปอีกเอานะครับเอามันคักๆรถ บอกคักเนาะ เห็นแต่มันคักๆรถเอาตัวที่ชนนี้มานะครับ ชนแล้วมาจังสิแหละชนมาจังสิชนแล้วมาแบบนี้ นะครับชนแล้วมาจังสินะ เนาะ นะครับ บ่แจ้งบ่ชัดนะครับเนาะนะครับ ชนแล้วก็มาแบบนี้ชนแล้วมานะครับชนมานะครับชน แล้วก็มา ชนแล้วก็มา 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 ชนแล้วก็มาเนาะนะครับ ชนแล้วก็มานะครับชนแล้วก็มานะครับ ชนแล้วก็มานะครับเนาะ แบบนี้นะครับชนแล้วก็มานะครับเนาะ เสียออกมาเป็นแบบนี้นะครับตัวที่มันชนมาเนาะเอานะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้เฮาก็จะมาจับตัวเด่นนะครับเนาะเดี๋ยว สำหรับแต้มร่วมเด้อนะครับแต้มร่วม นะครับเดี๋ยวได้แต้มร่วมนะครับเฮากำลังประมวลผลเพราะว่ากสิสงสัยกสิใส่สูตรเก่าละเพราะวานเป็นอย่างที่ถ้ามันหลุดแล้วมันจะเข้าขึ้นเพื่อนๆวานละนะครับเนาะจังในงวดที่ผ่านมานะครับแต้มร่วมสองตัวล่างก็เข้าเลย นะครับ เข้าหกแต้มแต่ว่าหันเจ็ดเก่าบ่แม่นหกแต้มบ่แม่นเจ็ดเก่าเนาะหกแต้มหกศูนย์นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจังคอยสิประมวลผลมาจับนะครับมาจับเดี๋ยวนี้เราเลขเด่นก่อนนะครับเลขเด่นของเรานะครับ อันนี้คือตัวนี้เดินยาวมากๆเดินยาวมากๆนะครับเขาฟักหลักบจักนะครับนะครับ มันใกล้จะออกลูกนะมันใกล้จะออกแม่แพ้ลูกแล้วมันมันโดดแล้วนะครับนะครับ นะครับ นี่นะครับเนาะก็ชนแล้วก็มาแบบนี้ ถ้าจับแบบนี้ก็มาเลยเด้มาเลยนะครับ พอออกมาปุ๊บก็มาโลดนะครับนะครับไม่ได้ยากนะครับ มาโลด ถ้าถ้าถ้าออกมาพอจับได้แล้วปุ๊บมันเสียก็ มาโลดนะครับ ออกเปาะโลดนะครับเนาะนะครับเป็นแล้วเป็นแล้วนั่นนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจังค่อยจะมาจับแต้มร่วมนะ <coughs> นะครับเดี๋ยวบางที่นะครับในคลิปต่อไปบางที่อาจจะลงล่างให้เพื่อนๆนะครับเนาะลงล่าง มันจะมีหลักหน่วยล่างนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวสิลงหลักหน่วยล่างให้เพื่อนๆหลักหน่วยล่างสามตัว หลักหน่วยล่างสามตัวสองสูตรพะนะ นะครับตั้งแต่แปดสูตรส้นกันก็ได้สี่ตัวนะโอ้ยตั้งแต่สามตั้งแต่แปดตัวสามสูตรส้นกันก็ได้สี่ตัวนะ ถ้าสามตัวสองสูตรเอามาเทียบกันมันสิได้จักตัวนะครับหลักหน่วยล่างสามสูตรสามสามตัวสองสูตร <laughs> นะครับส้นกันแล้วมันสิได้จักตัวมันก็บ่เกินสองตัวนะครับจะได้งวดละตัวสองตัวแต่ก็เดินหลายงวดเลยเป็นสิบงวดแล้วนะครับเดินเป็นสิบงวดแล้ว นะครับสองสูตร ชน นะครับเนาะสามตัว สองสูตรเทียบใส่กันแล้วมันจะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะ เลขสามตัวสองสูตรเอามาเทียบใส่กันนะครับแล้วก็เป็นเลขเด่นในหลักหน่วยนะครับปักหลักเลยปักหลักหน่วยล่างเนาะในเรื่องคลิปต่อไปจังค่อยเบิ่งนะครับเนาะนะครับในคลิปนี้เฮามาเบิ่งเลขเด่นบนนะครับสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์เอาแอดการได้คร่าวๆออกมาแล้วนะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ของเลี้ยวเฮาลงเดี๋ยวแอดสิลงให้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ของเฮางวดนี้ชนกันสามสูตรโตเดียวโคโลเลย ชนกันสามสูตรตัวเดียวเลยนะครับงวดนี้สำหรับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะนะครับผมโอ้ยคักแท้นะครับงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมกะ มันกะคันทันทำมันชนแบบนี้นะงวดที่ผ่านมาบ่มาไดมาตัวรองเลยมาตัวรองนะครับงวดที่ผ่านมามาตัวรองคือชนเจ็ดเจ็ดไม่มามารองนะครับตัวรองก็คือตัวที่มันชนสองสูตรหรือว่าตัวที่มันบ่ชนมานะครับมันกะ นะครับในงวดที่ผ่านมาตัวเด่นบ่มาเนาะนะครับมาตัวรองนะครับตัวที่ไม่ชนนะครับเนาะอยู่ในสูตรนะครับเนาะนะครับเอาสำหรับ งวดงวดรองหันมันมันเป็นแบบนี้นะครับ มันชนสองสูตรมันบ่ได้ชนสามสูตรนะครับ ถ้าชนสามสูตรนี่ก็ค่อนข้างที่สิโอเคอยู่นะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาชนสองสูตรชนหนึ่งกับสองนะสูตรสามบ่ชนเนาะนะครับงวดนี้ชนสามเลยเด้ชนสามสูตรเลยนะครับงวดว่างหันบ่ค่อยคักปานใดเพราะว่ามันชนสองสูตรนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ชนสามเลย ชนกันสามสูตรตัวเดียวโคโลเลยนะครับเนาะเอานะครับพอจังมาเบิ่งในล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยว กาเสียลง ตัวนี้ให้เพื่อนๆก่อนเนาะหน่วยล่างสามตัวสองสูตรนะครับเนาะเทียบชนได้กี่ตัวได้ประมาณตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่แหละนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ